เลยไม่ เก็บหมดเลย
Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech.
ไม่เก็บหมดเลย ไอ้เหี้ยยิงป้อมเอาป้อมก่อนโอ้โหเหี้ยแล้วเขาเคลียร์
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
ป้อมได้ยังไงตรงนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยถอยก่อนไหมเขาเคลียร์รถได้แล้ว นะ
No kidding, I'm skinny, I cannot eat.
ดีไซน์ ใจเย็นใจเย็นไว้
Got a million motherfuckers that depend on me.
ใจเย็นเฮ้ยเด็กคีมาเด็กคีมา
Yeah, every friend in my family.
เด็กคีมาไอ้เหี้ยคีเข้าป้อมเข้าป้อมแล้วยิงแนะนำเพจซื้อขายไอดีเกม
My girl, every fan I meet myself.
RoV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ 200 บาทถึง 10,000 บาท อัปเดต ID ใหม่ทุกวันสำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อ ID สามารถทักข้อความเพจแอดมินฟองมาได้เลย ปลอดภัยแน่นอน 100% รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับ
ดูแบบ
ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับมาสู่ DNA Channel นะก็สำหรับวันนี้ก็จะมา reaction นะ
ก็
เรียกว่าเป็นเกมตัดสินชะตานะของทีม Talon เลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็น match point ของทีมไซงอนแฟนทอมเนาะก็ถ้า Talon แพ้ในเกมนี้ก็คือจะลงไปเล่นสายล่างซึ่งไปเจอกับบุรีรัมย์ซึ่งจะไปตัดกันเองมึงก็จะแปลว่าถ้าใครชนะในเกมนี้จะเข้าไปรอในรอบ semi-final ทันทีแต่ถ้า Talon แพ้ในเกมนี้นะคือมึงจะได้ลงไปเจอกับบุรีรัมย์และคือจะต้องมีแค่ทีมใดทีมหนึ่งเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบไปนะก็มาดูว่า
แต่มันก็จะแลกกันอย่างที่เห็นนะ
การตัดสินชะตาของ Talon ในเกมนี้มันจะจบลงในเกมนี้เลยเปล่ากูก็อยากจะมา reaction สดๆนะอยากจะแบบแสดงความรู้สึกหน่อยนะว่ากูรู้สึกยังไงคือกูแบบโคตรงงเลยนะเว้ยในเกมแรกที่ Talon ตบไซงอนแฟนทอมเนี่ยถ้าใครได้ดูมึงจะรู้ว่าไอ้เหี้ยตบเหมือนตบไก่อะมึงก็จะป่ะแบบคือเกือบจะเป็น perfect score ของทีม Talon แต่พอ 3 เกมหลังเนี่ยโดยเฉพาะไอ้เกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกันไอ้เหี้ย6 นาทีโดนตบไป 10-0 นะ Talon นะคือกูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงในเกมนี้เรียกว่าตัดสินชะตา Talon เลยนะถ้ามึงแพ้ก็เท่ากับจบอะ
ไล่ให้7ครับผม
คือต้องลงไปตัดกับบุรีรัมย์อยู่สายล่างอะ
เกินนะฮะ ต้องดูเวลา
คือกูไม่รู้จะโฟกัสใครแล้วแต่คือคนหนึ่งที่ยังโดดเด่นอยู่นะตอนนี้ก็คือโอเวอร์ไฟนะยิ่งในเกมแรกนี่แบบวันเดอร์วูแมนทำ damage เยอะที่สุดในเกมนะเล่นวันเดอร์วูแมน offlane แต่ทำ damage เยอะที่สุดในเกมเกมที่ 2 เล่นโอเมนโอ้โห kill ยับนะ kill เยอะที่สุดในทีมด้วยถ้าจะไม่ผิดในเกมที่ 2 ที่แพ้เนี่ยแต่คือในเกมที่ 3 ที่แพ้ให้กับไซงอนแฟนทอมเนี่ยนะในเกมล่าสุดเนี่ยนะอันนั้นคือเละทั้งทีมเลยนะคือเล่นไม่ออกกันทั้งทีมเลย
น่ากดดันแหละนะครับ
เฮ้ย
เป็นความตึงกันอยู่ครับแต่นี่นะครับสีสันของเกมการแข่งขันนะ
มาดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะในเกมนี้นะ
มาแบบมา เอาลงหน่อยไหม
0-0 อยู่ตอนเนี้ย กูบอกเลยว่าถ้าแบบเล่นโง่นี่ด่าแบบใน reaction เลยนะ
เตรียมมานึกว่าเตรียมมา
ไม่ต้องรอขยี้นะถึงแบบจะไม่ได้ตกรอบนะแต่คือถ้าแบบโง่จริงนี่แบบไม่ได้นะ
ไทยแลนด์สู้ๆอะไรเงี้ย
คือเราก็บอกได้หมดนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกทีมที่พยายามนะฮะ
ต้องด่านะ
แต่ว่าครับแน่นอนนะว่าตอนนี้ต้องส่งแรงกายแรงใจมาเชียร์กันหน่อยนะครับผมสำหรับทางฝั่งของทางอีสปอร์ตครับ ส่วนไทยเซีย SCP ก็ได้หมดนะอย่างที่บอกไปครับขอให้เจอพวกเขาก็พอยังไงก็ได้ครับผม
คือถ้าได้3 เกมติดนี้ก็คือจะเป็น Talon นะที่ได้เข้ารอบ semi-final ไปแทนนะแต่โอกาสคือน้อยมากเพราะว่าฟอร์มแบบเหมือนไม่นิ่งอะนะไอปอดโปก็
บอกเลย
drop ลงเยอะมากนะโดยเฉพาะแบบ 2-3 เกมที่ผ่านมาเนี่ย
เกมตั้งแต่เปิดคู่แรก รอบ best of seven อ่ะ
นะคือ drop แบบ drop เลยอะไอปอดโปอะ
สัมภาษณ์เกมแล้ว
เล่นรู้สึกว่าจังหวะเข้าค่อนข้างที่จะมั่ว
เฉียบ
มาเหอะมาเหอะให้มันได้มาเลย
นะคือเกมเยอะเราไม่เคยเหนื่อยนะ
ไม่เคยกลัว
เราไม่เคยท้อเพราะท้อมีให้ลิงถือ
อย่างชอบเลย นะแล้วทำไมลิงต้องถือท้ออ่ะ
นะ
โจ๊กเกอร์นี่เล่นเป็น
เรียกว่า
เขาเรียกไงเฮอร์เมสป่ะรองเท้าเฮอร์เมสถ้าจะไม่ผิด
หอมนะ
หอมมาก
จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว
การบทเดิมครับทาง
ก็คือเอามาไว้แบบ
Talon ครับเห็น แล้วนะว่ามีแฮปปี้เดินมาครับผมเดินมา
boost speed ตัวเองอ่ะไว้วิ่งไปยิง passive อ่ะ
เอฟเคลียร์ไปนะครับ
ก็คงหนีข้างล่างนะไม่อยาก ไปโผล่อะไรข้างล่างเยอะครับผม
เซริก้าครับ
คือในช่วงต้นเกมแน่นอนเลยว่าโจ๊กเกอร์มันกดดันเซริก้าได้นะ เพราะว่า damage อะไรมันสุดกว่านะ แต่คือ late game เซริก้าจะกลายเป็นตัว damage DPS นะ โจ๊กเกอร์นี่สู้ไม่ได้แน่นอนในช่วง late game นะ แล้วก็มึงอีกอย่างหนึ่งเลยคือโจ๊กเกอร์เป็นตัวที่แพ้ทางอิกนิดแบบมากๆเลยนะ คืออันนี้กูแบบจากประสบการณ์โดยตรงนะ กูเคยเล่นโจ๊กเกอร์แล้วแบบไปเจออิกนิดอ่ะ มึงเชื่อป่ะว่าแบบระดับกูเนี่ยโดนไป1-9นะฆ่า1ตาย9ทั้งเกมนั้นแบบมันออกแนวโยนด้วยแหละนะ เหมือนแบบมันเล่นไม่ออกก็แบบโยนๆร่วมด้วยเลยนะโอ้แล้วตรงนี้เข้ามากัดโทนี่แล้วไม่ได้กด Blink a Bow นะ เป็นการเคาน์เตอร์ที่ถูกต้องมากนะ ก็คือจังหวะที่โดนอารัมกัดเนี่ยไม่สามารถกด Blink a Bow ได้นะ แล้วตรงนี้โอ้ฝ่ายเข้ามาแล้ว flicker มาด้วย แล้วตรงนี้จ่ายซีซีมา และคนที่โดนไปคือรักรักและตรงนี้ได้หรือเปล่านะโอ้โหและคนที่ตายเป็นโอไฟนะโอ้โห
จังหวะการใช้ Lasso of Truth ฮะของทางเบิร์ครับผมโอ้โห
โอ้โหโดน Lasso of Truth ของบังดึงเข้าไปฆ่าในป้อมนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย
จังหวะนี้ครับลอยกลางอากาศ
โดนไป2-0ละ Talon มึงจะจบตรงนี้จริงๆเหรอวะ มึงไม่กัดฟันไม่สู้ให้มันถึงที่สุดหน่อยเหรอวะ Talon มึงแชมป์ประเทศไทยนะเว้ยมึงจะมาแพ้แชมป์เวียดนามไม่ได้
ใช่ครับ
มันรับไม่ได้อย่างแรงนี่
ไล่ไปสวนต่อนะครับแต่อย่างว่าครับนี่ฮะ
<laughs> อย่างแรงนี่ก็มาว่ะ
จะเอาหน่อยไหมครับบอสวีมารับด้วยครับผมตัดหลุมไปครับผมโอ้โหเสียหลักไปฮะ
โอ้แย่จัดแย่จัดเลย มึงสู้หน่อยดิวะมึงกัดฟันสู้หน่อยดิวะ
ครับต้องรอดูครับผมช่วงต้นเกมก็นะขอให้เสียให้น้อยครับผมถ้าได้นิดหน่อยก็คือเป็นกำไรไปนะครับต้องรอ
Talon คือตอนเนี้ยในแชทนี่เวียดนามสแปมโอ้ไทย suck ไทย noob นะ
เสียตัวฟลายโอเวอร์ฟลายไป
เวียดนาม win นั่นนู่นนี่สแปมพ่อมึงไม่กลับประเทศมึงไปว่าเวียดนามมึงมาทำไมช่องไทยว่ากูถามหน่อย
อะไรก็ได้ใหม่ได้ครับตรงนี้
motherfucker
ครับผม
ในแชทที่แบบกูเรียกว่าดูแข่งที่เวียดนามนะมีแต่แบบ
โอเคครับ
คนเวียดนาม สแปมแชทเต็มเลย
ฝั่งนู้นซีซีค่อนข้างหนาด้วยนะครับผมอย่างตัว
เวียดนาม win เวียดนาม win this year อะไรวะปีนี้อะไรวะอ่านไม่ทันคือแบบเวียดนามมันสแปมอ่ะมันก็จะคำว่าสแปมไปสแปมข้อความเดิมๆแบบปึ๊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 บ
นิ่งๆต่อไปครับและเหมือนเดิมนะ Talon ก็คงไม่เล่นข้างล่างเยอะๆเท่าไหร่ครับไปเล่นด้านบนครับไปอยู่กับฟอร์เรนเลยครับผมส่งเอาตัวโอเวอร์ฟลายมาเดินกับเพื่อนครับผม
โทนี่แม้ว่าจะมีบริกกับโบนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะพอโดนจับปุ๊บมันไม่ได้กด skill ฮะ
ยังเก็บเลยครับเนี่ยโยนเช็คไปด้วยครับผม
กัดฟันกันหน่อย Talon เฮ้ยแต่ Talon เงินนำนะเว้ยใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนนะถึง score kill แต่ตามแต่เงินเรานำอยู่นะและแฮปปี้ตรงนั้น1-1กับฟลอเรนติโน่ไงมีการปาดอกหรือเปล่าเห็นแฮปปี้พยายามเข้าแต่เขามาเติมนะแฮปปี้ยังไงเอ่ยและแฮปปี้กูแตกวะเนี่ยโอ้โหแล้วเหลือนิดเดียวนะโอ้แต่บัตรซันซาร่ายังไม่ได้กดนะสับแฮปปี้นะ
แต่ถือว่าก็ดีนะเพราะในทาง
แล้วตรงนั้นไล่กลับไปได้แล้วตรงนี้จะเอาหรือเปล่าสำหรับแฮปปี้เฮ้ยพยายามเล่นด้านบนและฟลอเรนติโน่น่าเสียป้อมหรือเปล่าตรงนั้น5นาทีแล้วด้วยนะ
แล้ววาง
ถ้าแฮปปี้เข้าไปตีนี่เสียป้อมแต่ข้างล่างโอ้โหโทนี่แตกหรือเปล่าเอาแล้วกด Blink a Bow ทันและเป็นอารัมที่แตกไปแทนแต่ตรงนี้เข้ามาแล้วยังไงโอไฟเข้ามาแล้วแบบบัสเลตออฟซับมิชชั่นตรงนี้โอ้โหแต่โอไฟแม่งโดน damage หนักมากโอ้แล้วมึงเกี่ยวแม่นจังวะคืออย่าเข้าอย่าเข้าใจเย็นไทยไทยพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าเข้าแฮปปี้ได้ป้อมหมุนใจเย็นแลกแลกแลกอย่าตายอย่าตายนะแฮปปี้ได้ด้านบนอยู่นะเอาแล้วตรงนี้บอลเซิร์ฟยังไงเอ่ยเฮ้ยแต่อารัมเซเลบมาต้องรีบถอยแล้วสนี้ ถอยไป
ครับไม่มีจับแล้วครับก็ไม่มีครับดังนั้นก็ได้แค่มองครับผม
เล่นใจเย็นไว้ดิวะ คือเมื่อกี้ทีมไทยเอาจริงถอยได้นะตรงป้อมล่างอะ
เพราะเมื่อกี้ไม้เขาบอกไปแล้วว่า
ตอนที่แบบโทนี่ตายไปแล้วอ่ะควรจะถอยเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้ป้อมบนไงอย่างน้อยแลกแค่ป้อมแต่แบบเราไม่ต้องตายไงมึงเข้าใจปะ
แฮปปี้ครับ
ถ้าแบบเราตายเมื่อกี้เราก็จะเสียเปรียบ
การแลกสเปซกันไปครับและด้านล่างเล่นต่อหรือเปล่ากับ NCP
โอ้แล้วตรงนี้ flicker โอ้ไฟ
เกอร์เข้าไปข้างในกลางวงครับวางเซนไนท์มาตรงนี้ไม่โดนไฟครับโดนละ
กะจะเล่นจังหวะเอาเพนะแต่แบบเหมือนจะ
ครับผม
เลสก็มี flicker เหมือนกันนะก็เลย flicker ออกไปนะเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้เหมือน Talon ทำอะไรก็ได้ครับให้สเปซแปปี้เยอะที่สุดนะครับผมก็ต้องเกียร์ดับเซเนเซียต้องโยนเงินให้ครับผมแต่ว่าเบิร์ตอนนี้เดินเกมใส่ข้างล่างแบบยัดรัวเลยฮะแล้วโจ๊กเกอร์วันเดอร์แรงมากนะครับผม damage burst ที่หน้าทิ่มเลยครับผม
และหนาด้วยครับวันเดอร์
โหฝั่งตรงข้ามเป็น2 DC เลยว่ะ
อันนี้ก็บอกแล้วเมสซี่วันเดอร์ ทำให้เธอ
เอาแล้วตรงนี้ได้บูไปอยู่นะสำหรับแฮปปี้นะแฮปปี้พยายามเล่นแบบบนอย่างเดียวนะ แยกเล่นบนแล้วแบบให้โอไฟไปเติม fight ก่อนนะพยายามฟาร์มเพื่อที่จะหาเงินก่อนนะ
เล่นยัดหน่อยครับผมพอเลนสลับล่างมาแล้วนะครับผมสลับมาเลนล่างนะฮะ ก็แวะ
รู้สึกว่าแม่งกระตุกบ่อยว่ะเสียลม
มาครับตอนนี้ Talon
กัดฟันหน่อย Talon แล้วข้างล่างตรงนี้โดนหรือเปล่าเหมือนเขาจะรู้ตัวทันนะโอ้และแฮปปี้รับป้อมไป2นัดนะยังเจ็บเลยแล้วตรงนี้เปิด Dark Slayer โอ้เรียบร้อยหรือเปล่าทีมไทยน่าจะเรียบร้อยว่ะขึ้นมาไม่ทันแน่นอนว่ะ
เดากันได้ครับผมว่าเปิด dark กันอยู่ครับโอ้แล้วโดนจะเป็นจาก dark เจ็บมาอยู่นะ
แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย ulti ลงหรือเปล่าถ้าไอ้ปอดโปร ulti ลงนี่แบบน่าเจ็บอยู่นะเบิงก็แบบจะแตกแล้วอะแต่ตรงกลางได้หรือเปล่าและตรงนี้อ้าวคนที่ตายเป็นบอลเซิร์ฟนะแล้วก็ได้ป้อมกลางด้วยเปล่าตรงนี้เอาป้อมก่อนใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
นะครับ
แลกกันไปกับแฮปปี้แต่แฮปปี้มีเลไซเคิลนะกดขึ้นมาอยู่ตอนนี้
ครับผม นะฮะกดใช้
และอารัมมาเช็คพุ่มตรงนี้นะ
ป้อมแรกชีวิต
ใจเย็นไว้ไว้ทีมไทย
ใช้
การเงินคือสูสีอยู่ late game คือพวกมึงแบบชนะแน่นอนอะ late game อะมีแบบทั้งซิเนเทียซิเนเทียนี่ถึงจะเป็น assassin แต่ late game นี่มันก็แบบเป็นกึ่ง carry เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบ skill แบบพวก skill ตีไกลอะไรก็มีใช่ป่ะซิเนเทียถือว่าเป็น carry อีกหนึ่งตัวเลย late game อะ
ไกลข้างล่างชอบมีเยอะนะครับกดดัน
แล้วก็ฝั่งไซคอนแฟนทอมนี่ จะขึ้นบ้านค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะว่าไม่มีแบบ carry DPS นะโจ๊กเกอร์นี่มันไม่ได้แบบยิงป้อมเหี้ยอะไรรุนแรงขนาดนั้นไม่ต้องกลัว ดึงไป late game อะสัก15นาทีกูเชื่อว่า Talon ทำได้นะ
ได้เงินจากการฆ่า
กูเชื่อว่า Talon มีความสามารถที่จะจบเกมได้นะแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย Talon อยู่5นะเขาอยู่2บวกได้เนี่ย
ปัดเคิร์ดครับตีเข้าไปตีเข้าไป
โอ้ แฮปปี้พยายามเห็นไหมเนี่ยอย่างที่บอกแฮปปี้เป็นกึ่งกึ่ง carry โอ้แล้วตรงนี้โดนลากมาโอ้มึงลากโอ้กดบัตรซันซาร่ามาตรงนี้ยังไงเอ่ยแล้วนัวเนียกันมาก
ป๊อปโปเลือดเหลือน้อยและ
แล้วตรงนี้โอ้ไอปอดโปตายคือกูรู้สึกอย่างที่บอกแหละไอปอดโปแม่งเล่นหลุดมากกูบอกเลย รู้สึกว่าแบบหลุดแบบเยอะมากอะแล้วโอเวอร์ไฟตรงนี้ยังไงแล้วปาไปคนละทางนะ
ทางครับแต่ว่าไม่กล้าใส่สุดครับกลัวพลาดมากกว่านั้น
เฮ้ยเย็นไว้ ตอนนี้คือการเงินทีมไทยนำอยู่นะ แต่ถึงคิวจะตามการเงินป้อมอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะ ทีมไทย เอาแล้วตรงนี้อีเลสเหมือนจะเข้าไป flicker ไปแล้วนิดเดียวเมื่อกี้ตรงนั้นยังไงเอ่ย
จะโดนครับ
กันป้อมกลางได้หรือเปล่าตรงนี้
กับตัวของเซริ
เฮ้ยเคลียร์ creep ได้นะฝั่งตรงข้ามเหมือนจะถอยไปแล้วนะ
ข้างหลังโอไฟตามเข้ามา
แล้วฝ่ายพยายามแบบปิดหลังอยู่นะว่าแบบมีใครหลุดมาหรือเปล่า เฮ้ยแฮปปี้นี่
ใครเดินทางนั้นเลย
แต่เดินไปเจอโจ๊กเกอร์นี่อันตรายเหมือนกันนะสำหรับแฮปปี้นะ burst แบบชุดเดียวอัดแตกได้เหมือนกันนะ
ครับเซเลสเซียแวะขึ้นบนแล้วครับผม
เดี๋ยวนะ motherfucker เซเนเทียกูบัตเซว่าซัมมิชันไม่โดนสวยอยู่นะไม่โดนนะ แต่ตรงนี้ชุบไม่ทันโทนี่แม่งไม่กัน carry วะโอ้แล้วดึงแม่งเอ้ยมันดึงสวยอย่างวะไอ้เหี้ยเบิงแม่งดึงสวยมากนะ รู้สึกว่าโอไฟจะโดนดึงไปแบบ2-3รอบแล้วแล้วดึงโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนะ what the fuck
ครับโอ้โหที่แหวกแนวเหลือเกิน
โอ้โหหายสาม
โอ้โหไปหมดครับ
เดี๋ยวนะมึงล็อกเป้าไว้เลย Razor of Truth มึงล็อกเป้าแน่เลยไอ้เหี้ยเย็นแม่
กับ wave มา wave ใหญ่บวกกับมังกรด้วยครับ
โอ้โหและอีกหลายวินาทีกว่าจะเกิดครับของ Talon Esports ครับโดยเฉพาะเอเลส5วินาทีครับน่าจะกันลำบากไอ้ป๊อปโมอยู่ในระยะใกล้แล้วเบิงครับขยับเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
แม่งหลุดกันเยอะมากเลยอะการยินไม่ได้ห่างนะแต่แบบเหมือนจังหวะการเล่นแม่ง
เข้าไปครับตัว
ไม่เข้าใจกันเท่าไหร่วะแล้วตรงนี้ไอ้เหี้ยแฮปปี้เข้าไปแตกโดยที่ไม่ได้กด ulti ด้วย
skill อย่างเก็บแฮปปี้ไปจนได้ฮะ
โอ้ยได้
ไม่อยู่จริงครับไซงอนแพนทอม
ครับผม
แฮปปี้ครับเสียไปแล้วแต่ปุ๊บโอไฟพยายามจะ สวนครับแต่รายการตามเกี่ยวใครไม่ได้เลย
โอ้โหจังหวะที่หยิบมาเพื่อเธอครับซิเนสเรียโผล่มาเมื่อไหร่ครับผมจับหมับเข้าให้ครับผม
หอบแดกแล้วกู
โอ้ไม่ง่ายครับในการที่ซิเนสเรียจะวิ่งเข้ามาเล่นใน
อีอะไรวะเนี่ยแม่งไหวปะวะ
team fight แบบง่ายๆฮะจากการเจอตัวอย่างอารัมครับเข้ามาจับของผมจับของผมทัช
มันไม่ใช่แค่อารามด้วยฮะ
เยอะเลยแหละ
โอ้ทั้งกระตุกทั้งที่ส่วนมากจะเป็นฮิวกระตุกแล้วโซ่ทูตเงี้ยบอสซัมเงี้ย
โอ้แล้วดู item ของทางด้านเบอร์ครับมาเป็นโอดินด้วยนะตีมาเลย
โอ้โทนี่โดนไป 4-0
เดี๋ยวจะพุ่งให้ดูฮะ
ตีแรง
มึงรู้ป่ะในกลุ่มกูตอนนี้เขาบอกว่าถ้า Talon แพ้แล้วกูไม่ขยี้เนี่ยเขาไม่ศรัทธาในตัว DNA แล้วทั้งที่
ยิ่งตีก็มาเลยครับผม บอกว่ามาเล่นกับ item สายลุยฮะตรงนี้
ไอ้เหี้ยแพ้มันยังไม่ตกรอบไปกูยังไม่อยากขยี้เท่าไหร่เพราะขยี้ไปมันก็ไม่สุดอ่ะเผื่อมันฟลุกได้แชมป์ขึ้นมาอย่างเงี้ยกูไม่น่าแตกเลยว่าไปขยี้เขาอ่ะเพราะฉะนั้นดูกันยาวๆเลยคนนะถ้ายังไม่ตกรอบก็จะไม่มีการขยี้นะ
รวมครับเอา Dark Slayer ครับไซกอนแฟนทอมเซเลบขวางอยู่ฮะโทนี่ต้องเดินซื้อข้อมูลครับเดินผ่านเซเลบครับ
คือกูก็อยากจะให้กำลังใจพวกมันเหมือนกันนะเว้ยมันต่อสู้เพื่อประเทศไทยและตรงนี้
แฮปปี้ยิงอยู่เซเลบใกล้ๆแล้วจับใส่แฮปปี้ครับซื้อบัตร
ชุบครับ
ซุปทันหรือเปล่าแล้วบัตรซันซาร่าขึ้นมา
ซันโซล่าเอาไม่ได้แต่ว่าแลกชีวิตกันไป
แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยซัดกันนัวเนียมาก
อ้าวแล้วยังอยู่ ครับโอ้โหพอมีชุบเอาแล้วตอนนี้ครับเหมือนเกมจะเป็นยังไงครับบอลวีครับถอยมาก่อนพอเสียเซเลบแต่ต้องถอยเลนกลับมานะ
โอ้โห นัวเนียมากแต่เงินทีมไทยนำ 2,000 นะเฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่าเกมนี้มันแปลกๆว่าไทยโดนกดดันเยอะมากนะ11-4แต่เงินแม่งนำนะ
ยอมถอยเลยครับผม เอาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
แบบ
อ๋อพลังของตีมี่ด้วยนะทุกคนนะด้วยเป็นพลังของตีมี่ที่มันบูสต์เงินขึ้นมาช่วยแหละ
นิดหนึ่งนะแต่ว่าแน่นอนครับเดี๋ยวจะชุบได้เนาะ ครับผม ได้แล้วตรงนี้ยังไงฮะจะมาเปิด dark เองหรือเปล่าฮะ
เอาแล้วครับใช้แผนเดิมไม่ได้แต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยบ้างแตกเรียบร้อยแตกไปดิควายเป็นไงล่ะไอ้โง่จะ
จบแฮปปี้ยิงเก็บชัดดาวครับตัดตัวนี้ครับ
happy รู้ไปแล้วตรงนี้ทีมไทยเริ่มไล่แล้วนะโอ้ยไอ้เหี้ยเซเลบแม่งเจ็บมากเซเลบเจ็บมากกูบอกเลยมาว่ะทีมไทยมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูเชื่อมึงทำได้เฮ้ยการเงินทีมไทยนำ
ไอ้ป๊อปโปสแปม เผาใส่ เผา
5,000 นะทุกคนนะคืออย่าเพิ่งตกใจนะถึงเห็นแบบสกอร์ตามเยอะแบบนี้แต่การเงินแม่งนำ
ไฟที่ออกมา แล้ว Dark Slayer ตรงนี้ครับ
5,000 เลยนะเว้ย
คุณผู้ชมครับในการที่
5,000 นี่เยอะนะเว้ยแล้วตรงนั้นไอ้เหี้ยเช็คพุ่มหน่อยเช็คพุ่มหน่อยโทนี่มึงเช็คพุ่มไอ้เหี้ยโทนี่เช็คพุ่มหน่อยโทนี่โอ้โหเรียบร้อยนะคือไม่เช็คพุ่มอ่ะคุยอะไรไอ้สัตว์อะไรมึงไม่ชักมึงไม่เช็คพุ่มไหมไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรอยู่อะโทนี่โอ้ยเนาะ
เนี่ย
เฉยเลยครับ
แม่งเอ้ยเหี้ย
มันยิงไม่ทันหรือเปล่าฮะ
เฉยเลยเลยฮะ
โทนี่มึงไม่เช็คพุ่มวะ
เมื่อกี้กล้องไม่ได้จับแบบ 100% นะผมเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮะ
นั่นแหละครับโอ้โหตี Dark Slayer ตั้งแต่6 โมงเช้าครับ
แม่งเลยทีมตี dark แต่แม่งไม่ไปเช็คพุ่มไม่ทีไม่โทนี่
6 โมงเช้าฮะ
แต่สุดท้ายนะก็ไม่ได้เข้าไป
โอ้โหแล้วกลายเป็นเสีย Dark Slayer เฉยเลยครับผม
อันนี้ก็แบบ reaction สดๆเลยเนี่ยมึงดูนะ
หนักหน่วงเอาการครับรอบนี้ฮะ
อ๋อ
ได้เปรียบมาแล้วแท้
เป็นโอกาสดีที่สุดเลยนะที่จะได้กลับมาครับผม
มึงง่วงหรืออะไรวะกูถามหน่อยอยากกลับบ้านเร็วเหรอ
โอ้โห แล้วแกบอกหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลย
เกมแม่งกำลังจะมาแล้วเว้ยเมื่อกี้ได้ dark ไม่แยกโอกาสขึ้นบ้านได้สูงมาก
late game เข้าใจ damage แล้วโทนี่เดินผ่านครับ skill ทุกอย่างครับโอ้กดชุบชีวิตเอาชัวร์ก่อนเลยว่าตัวเองจะได้เกิดและดึงครับยกไอพอดโปได้และพยายามจะเคลียร์
โถม ดึง
skill มาครับข้างหลังครับปี้มายิงใส่บอลวีครับแล้วตัวโอไฟเข้าไปครับกดเรสเซ็ตอัพครับ
โอ้ยมันมีล็อกชิว
ไอ้เหี้ยไม่แตกสักตัวเฮ้ยแต่เจ็บอยู่นะไอ้เหี้ยเจ็บหมดเลยนะ
เบิร์เลือดเหลือนิดเดียวเบิร์เลือดเหลือแต่แฮปปี้จะไล่ยิงครับกดบัตรเทิร์นครับและกดขวาเข้าไปตอนนี้ครับเลือดน้อยไม่แพ้กันครับต้องถอยกลับทั้งหมดไซกอนแพนทอม
โอ้ยเหี้ยเบิงไม่จะดึงเหี้ยอะไรของมันวะน่ะ ไม่คือถ้าได้ dark เมื่อกี้นี่แบบ แม่งพลาดจัดเลยไอ้โทนี่แม่งไม่เช็คพุ่มไม่ทีมเลยทั้งที่แบบไอ้เหี้ยมันเป็นพุ่มนี่มึงควรเช็คอะมึงเข้าใจปะ
โอ้โห นะโดนไปฮะแต่ว่าได้แค่ความเปรียบครับโอเคฮะยังดีที่ ไปตามแก้กับตัวเองมาบ้างครับแต่เลนนี่ไปเคลียร์มังกรก่อนนะคุณผู้ชมครับ
มึงแบบไปเออระเหยอะไรอยู่ตรงบูวะกูถามหน่อย
wave ด้านบนก็เยอะครับตรงกลางก็เยอะ
มันเป็นจุดที่ควรเช็คอะ
แต่ว่าต่อให้ได้เปรียบตรงนี้ครับ objective ยังไม่ขึ้นครับต้องรอเวลากันต่อไปฮะ
โทนี่กู 05แล้ว
แล้วยังดันไปหน้าบ้านของไซกอนแพนทอมไม่ได้สุดนะ
มึงไหวไหมเนี่ยโทนี่กูถามหน่อย
หายเกมครับเข้าใจแล้วไซกอนแพนทอมครับเขาก็ไม่ได้มีตัว late game
คือการเงินทีมไทยนำไป 6,000 แล้วนะตอนนี้ ออ fight ดีๆคือแบบชิวๆเลยนะถ้าออถ้าแบบกด
จ๋าๆนะแต่จังหวะเขาก็ยังมีอยู่นะ
ulti จังหวะหรือจังหวะการเข้าดีๆนี่แบบชิวเลยนะ
เอาจริงสเกลที่ late game ฝั่ง Talon ค่อนข้างดู ดีกว่าใช่ครับ
fight 5-5ยังไงก็ชนะของนำขนาดเนี้ย
ว่าตัวเซเนสเรียเองเซนิก้าเองครับ late game ที่ค่อนข้างดุกว่ามากครับตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นแล้วว่าไซคอนทอมเริ่มจะเล่นยากครับถ้าเกิดจังหวะเขาไม่ได้เป๊ะจริงๆนะครับ
แต่15 นาทีกูว่าทีมไทยน่าจะแบบโอกาสชนะเยอะอยู่อะ
เซเลบเนี่ยเข้ามาละเลิกละล่าโดน damage ฟรีนะ
เหมือนมี carry DPS 2 ตัวเพราะซีเนทีนี่
แต่เป้าหมายของเซเลบคือการจับเซเลสเซียนะครับ
late game นี่ก็ แรงนะ
ใช่ครับ
เซเนทีอะ
รอดูจังหวะกันไป แหละครับตรงนี้ครับไม่จบง่ายๆครับคุณผู้ชมครับรอนี่ฮะวินาทีสำคัญกำลังจะมาครับพี่ซี่ครับ15 นาทีครับกับตัวของเกรดัสครับ objective ใหญ่อีกชิ้นกำลังจะขึ้นนะ
เห็นแฮปปี้โผล่บนครับไปเช็คในพุ่มแล้วเซเลบ แล้วส่งเบิงไปด้านล่างครับ
ใช่ครับเบิร์ดันล่างครับแฮปปี้ดันบนครับผมแยกฝั่งกันดันเลยครับผมแบ่งกันดันไป
เท่ากับว่าตรงกลางจะมี4-4ฮะ
นะสีก็ไม่สี
ยังไม่ตีครับเงินนำก็จริงครับ Talon แต่เสียไปแล้วป้อมด้านล่างตอนนี้นี่ ต้องพยายามหาโมเมนตัมกลับมาให้ได้ฮะ
นี่รอ15 นาทีแล้วเปิด dark เลยเปิดเลยเปิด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 
ตั้งหลักดีๆครับไม่มีตัว
สวยสวยโทนี่ไปเช็คพุ่ม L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  ขวาไว้
ครับมาเฟสตัวเล็กก่อนครับตัวเล็กเคลียร์ไป
เออ เอาผมยังไม่ตัวใหญ่นี่หว่ากูก็ว่าอยู่ทำไมตายง่ายยังวะ
ใหญ่เดินมาครับเอาครับมีคนโดนไล่คือโอฟรายฮะ
ยังไม่ตัวใหญ่เออตัวใหญ่เกิดแล้วแม่งเอาไม่ได้ทีเนี้ย
กันไกลๆเลยครับ ไป ดันเข้ามาแล้วครับนี้มังกรเกิดขึ้นมาครับ15
ต้องถอยไปรับ wave
นาทีตัวใหญ่ตัวเต็มวัย
เอออย่าไปช่วยเขาตีเอาแล้ว ulti ไปแล้วด้วย motherfucker
ไปข้างใน
เดี๋ยวนะ
ของมังกรครับ
มึงหลุดขนาดนี้เหรอไอปอดโป
แฮปปี้อยู่ไกลๆครับโอฟรายครับเช็ค
คือถ้าจะลากอะแค่ skill 1หรือ 2ก็พอนะเว้ยแต่แบบอยู่ดีไปปล่อย ulti ใส่
ครับด้านขวามีบอสวีครับแอบไปแยกดันในทางที่ได้เปรียบ
ใช่ครับรอด้านขวา
ถึงมันจะ cooldown เร็วแต่มันก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามกล้าเล่นมากขึ้นไงแต่ดีอยู่ cooldown ไปแล้ว
ขาออก ตีมังกรก่อนครับผมแล้วแฮปปี้อยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะครับเอาไงฮะจะบวกหรือจะการหรือจะถอยหรือจะยังไงฮะ
โหเลือดแม่งโดนต่อยไปคนละ
damage เรื่อยๆยัง
โดนไฟอ้อมหลัง
ครึ่งแล้วอะแล้วโอไฟพยายามอ้อมหลังนะ
หาจังหวะอยู่ครับโอไฟครับเดินตามกบครับแฮปปี้เดินต่อครับตอนนี้เซเลบครับต้องถอยกลับแล้วไฟเข้าไปเปิด damage ใส่ครับเซเลบโดนหนักมากแฮปปี้พยายามจะเข้าด้านหลังเบิร์พยายามจะดักครับแต่วิ่งเข้าไปครับ
ยังไงแล้ว flicker เข้ามาแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย โอ้นัวเนียกันมากแล้วชุบขึ้นมาทันนะแต่เซเลฟแตกไปก่อนตรงนี้ไทยยังไงไอ้เหี้ยเข้าให้ถูกจังหวะและไอ้เหี้ยลักลักก่อนลักลักก่อนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมทีมไทยแม่งทีมไทยยังไม่แตกนะแต่แม่งหน้าแดงกันหมดเลยอ่ะแล้วทีมไทยได้มา2ตัวตรงนี้ไงได้บาแหลกกลางด้วยสวยสวยเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วไอ้เหี้ยแล้วแม่งเจ็บหมดเลยแม่งเจ็บหมดเลยแม่งเจ็บหมดเลยไอ้เหี้ยยิงป้อมเอาป้อมก่อนโอ้โหเหี้ยแล้วเขาเคลียร์ป้อมได้ยังไงตรงนี้
น้อยด้วยครับฝั่งของไซงอน เคลียร์รถ
ไอ้เหี้ยเอ้ยถอยก่อนไหมเขาเคลียร์รถได้แล้วนะ
ครับบอสวี
เฮ้ยทีมไทยใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นเฮ้ยแต่ creep มาแต่ creep มาแต่ creep มาไอ้เหี้ย creep เข้าป้อมเอามัน creep เข้าป้อมแล้วยิงยิงยิงสวยสวยสวย
Talon ครับได้คืนมา1เวฟ
มาว่ะไอ้เหี้ยมาว่ะมาว่ะสวย
2ครับ ต่อ
โอ้โหยังไม่จบจริง
สวยสวยสวย